ความในใจบิ๊กเด่นถึงเพื่อนตำรวจทุกนาย หลังจากจบหน้าที่ผบตรหนึ่งปีผมขอขอบคุณข้าราชการตำรวจทุกนายได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่มาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการดูแลความสงบให้แก่สังคมพี่น้องประชาชนร่วมกันทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้อย่างสมเกียรติและสมศักดิ์ศรี แต่เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็น ของอดีตผบตรบิ๊กเด่นที่เพิ่งพ้นไปหมาดๆกับการทำงาน ที่เป็นกาวใจ ให้กับทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กมาโอบเอวกันได้ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ สองข่าวนี้มาดูพร้อมกันเลยนะครับความในใจบิ๊กเด่นถึงเพื่อนตำรวจทุกนาย หลังจากจบหน้าที่ผบตรหนึ่งปี สามสิบกันยายนนะครับภายหลังที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมพิธีอำลาตำแหน่งผบตรด้วยการเกษียณอายุในวันนี้ได้บันทึกวแปดจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงข้าราชการตำรวจทุกนายระบุอย่างนี้ครับว่า เพื่อนตำรวจ ที่รักทุกท่านในโอกาสที่ผมจะเกษียณอายุราชการในวันนี้ผมขอขอบคุณข้าราชการตำรวจทุกนายได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่มาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการดูแลความสงบให้แก่สังคมพี่น้องประชาชนร่วมกันทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้อย่างสมเกียรติและสมศักดิ์ศรีอันนี้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ มีข่าววิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งมีข่าวบ่อนพนันมากมายเยอะแยะที่ยังปรับไม่ได้มีข่าวการพนันออนไลน์ที่ยังไม่จบไม่สิ้น มีข่าวกำนันนก ตำรวจต้องไปกินงานเลี้ยง มีข่าวว่ามีการจ่ายส่วยในวงการตำรวจเอาละครับก็ฟังแกไปแกบอกว่า ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีขอให้พวกเราทุกคนภาคภูมิใจในความเป็นตำรวจเพราะมีภารกิจหน้าที่รับผิดชอบสำคัญในการแก้ไขปัญหาดูแลความเดือดร้อนนะดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนและให้สังคมเนี่ยนะครับปกติสุขเรียบร้อยท้ายสุดแห่งการปฏิบัติหน้าที่ในราชการวันนี้ แกก็บอกผมขออัญเชิญบารมีแห่งพระนิรันดร์นารายณ์นะครับและก็พระพุทธโสธรตรหนึ่งศูนย์แปดปี ที่ประดิษฐานณสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือพระบุญญาบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนผลบุญกุศลที่ผมเพียรสร้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแกอวยพรครับได้โปรดดลบันดาลให้ข้าราชการตำรวจทุกท่านและครอบครัวสุขภาพดีมีความสุขปฏิบัติหน้าที่ด้วยความแคล้วคลาดจากพยานตรายทั้งปวงมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีความเพียรที่สมบูรณ์และมีคุณธรรมที่มั่นคงประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการด้วยรักและความปรารถนาดี พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ พิทักษ์วงเล็บวงเล็บนะครับพิทักษ์หนึ่ง สามสิบกันยายนหกหก อ่านมาอย่างนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริงก็แล้วกันแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับในการอวยพรอย่างนี้ผมอยากจะให้คำอวยพรเหล่านี้ไปถึงตำรวจน้ำดีและตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ภาคพื้นดินตำรวจที่คอยเป็นหัวขบวนตรวจตราระแวกซอกซอยต่างๆนะครับตำรวจที่ลงพื้นที่ทำงานกันจริงๆนะครับแต่ว่า หากว่าเป็นตำรวจที่เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับหัวขบวนแล้วยังประพฤติปฏิบัติตัวชั่วช้าสามานอัปรีจังไรถ้าใครที่ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะครับก็ขอให้คำอธิษฐานเหล่านี้กลายเป็นผลมุมกลับสาปแช่งไปยังไอ้คนที่โกงงบประมาณภาษีแผ่นดิน นะครับ ทำตัวเหมือนตำรวจสายโจรทำตัวเหมือนตำรวจลูกน้องโจร นะครับตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยบางทีก็ปฏิเสธยากปฏิเสธลำบากนะครับแต่ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ท่านอดีตผบตรอวยพรไปก็ขอให้ มีผลดีครับตำรวจหลายคนที่เขาปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องเดินตามนายแต่พวกหัวขบวนหัวแถวที่พอมีอำนาจตัดสินใจครับแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วยังไปสมคบคิดและยังไปทำอะไรที่มันไม่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่สมชื่อนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในวงการตำรวจตามที่ท่านผบตร ได้ไล่เรียงขอบารมีขอบุญญาธิการท่านมาเนี่ยนะครับ ได้สาปส่งกลายเป็นผลมุมกลับให้กับคนที่คิดชั่วต่อประชาชนคิดชั่วต่อแผ่นดิน แล้วก็ได้เบียดบังงบประมาณแผ่นดินภาษีอากร ไปใช้เป็นการส่วนตัวแล้วกันนะครับก็คิดว่าเป็นคำอวยพรที่ดีครับแต่ว่าอะไรที่เป็นพฤติกรรมที่สังคมรับไม่ได้ก็ขอให้เป็นผลมุมกลับก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ช่วยให้บ้านเมืองมันใสสะอาดมากขึ้นนะฮะใช้กฎหมายจัดการไม่ได้มองหลักฐานไม่เห็นก็ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการสาปส่งไปก็แล้วกันนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์